บายดีพี่น้อง
อ้าว เมียจะโทษนะไปตู้ผ้าห่มแล้วบัดนี้
เอ้า มาบัดนี้ผัดใต้กูจูดมามื้อนี้พูดเฮ้ยสุดนี่นี่ของเอื้อยนี่คือจะเป็นของเธอเลยเนาะ
ยังมึงก็บ่เอาคืนแล้ว
เอื้อยก็จะเอาเลยซะแหล้ว
ไปอันเลี้ยวหาเสือเฮ็ดนี่นะคือห้อยผัดขึ้นมาสินเทียนเฮิก
เหยียบเลยนะ ขึ้นเหยียบเลย
ขึ้นเหยียบโลดว่าซั่นอืมโห
อืม
เป็นอะไรเป็นแห้งแต่เพราะเป็นได้ไข่บ่เลยนะเดี๋ยวนี้บ่
แต่
พวดกระโตเส้นโพดบางโพดบ่แล้ว
มันมันโพดบ่หรือบ่พอแลบ่รู้คือกัน บัดมันนอกมันก็นอกได้เฮ้ย
มาเดิมแล้ว
ก็บ่เฮิงได้ โอ้ยสีเอ้ยกับไก่น่ะมันสิได้กินอยู่บ่ตำข้าวปุ้นมื้อนี้ค่ะโอ้มื้อแลงบ่มาคั้นเอากันเบิดคืนบ่เนี่ยหึครั้งแรกนี่เนี่ยเห็นยายแปนวดให้ผัวนี่
ถ้านอนอยู่ นอนอยู่ทับก็บ่ขั้นแล้วเว้ย
ฮ้ว
ถ้านอนอยู่นี่สิขั้นให้อยู่
เออ อืมตายกูดจูดตะเงียง
ให้มันตายเนี่ยจัก
หีบเศร้าเด้อกะโพดเจ้าสิแก่แล้วเด้อ
ให้มันตายเนี่ยจักร้อยมื้อ
แก่ไปขายเนาะเฮ้ยให้มันตายจากร้อยมือพอว่าถ้าตายบ่ตายเลยเด้อบ่ได้คืนเด้อเด้อ
อ้าว อืม
ถ้าเบิ่งเด้อนี่เริ่มเจ็บเริ่มเป็นจะได้ก็ว่า
ตัวไหนนักเด้อนี่ ติดสาดติดเสือได้ไปบ่ได้เด้อค่ะ
ไข้ จะได้ก็ไข้หลังเพราะว่าเฮ้ยไตพุ่นนะ
ไปกันเด้อช่วงหันเนาะ
อืมจังไดก็ว่าโรงหมออีกแล้วถ้าเบิ่งเด้อมันเบิดฤทธิ์หั้นแหละลองเบิ่งแล้วคันบ่เชื่อ
ยายแปรน่ะอยู่สลดเข็นไปแล้วโรงหมอก็ได้อยู่ประกันสิแก่รถใส่รถไถบ่ให้ได้น่ะรถไถก็บ่มีเฮือนพอดีเลย
ขึ้นลงง่ายเนาะ
อื้อขึ้นลงง่ายดีรถไถโลด
แต่ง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 เผื่อไปหอดบ่ไขลังอักเสบมาเต้น <laughs>
ได้เข้าห้องไอซียูอีกวะ
อืม
อืม
บ่แพงชีวิตเจ้าของเฮ็ดเอาโลดแหล้ว
มีแห้งนะบ่เมียคั้นให้น่ะมาพี่อ้ายอืมหนักแหละหนักหลายเติบแหละจั่งยอมให้เมียคั้นนี่
โอ้ยแรงเลาสู้ก็สู้นำมันน่ะซื่อๆคันเราบ่ได้กินเราบ่ได้เฮ็ดก็เป็นบ่ปกติเราก็นั่งซุเรามาเราก็นั่งเว้านั่งพลอยอยู่หั้น
แห้ง อืม
มันแล้วเราสิแล่นโป๊ะป๊าพู้นแหล้วนี่
เห็นลูกหลานมาว่าโจรบ่เขาสิมาฆ่ากูโป๊บเข้าป่า
เออ จักหน่อยก็ว่าเห็นลูกหลานมาเพราะว่าตำรวจ <laughs> ร้อน
ร้อน
แล่นแล่นเข้าป่าโคกๆเขาสิมาจับสิมาผูกกูแล้วบ่แรงแล้วฮอดจุดเหี้ยกันบ่จักสิเป็นแนวน่ะ
บ่มีบ่มี
มันเป็นนั่นน่ะให้แขวอีสีซับมาโลดแหล้ว
คือมันเอาซับหัวของมันแล้วก็
คือมันซับหัวออกมาแล้วซับหัวมึงโลด แม่นซ่าซับหัวประกันรู้โลด
ตะ ตะ
มันมีแขวเป็นอาวุธพอแห้งเลยย่านหยัง
โอ้ยก็จีได้ชักหัวบอกหม่ำนะ
มันขึ้น มันขึ้นหวยเนาะ
มันคือโนนคือน้อยบัดบัดบัดครึ่งแน่เนาะ
อืม เออบอกว่ามันก็บ่คมหัวเฮ้ยมันละโนนขึ้นมาในพัดบิดเนาะมันก็กระทึกกระทึกหั้นแหล้ว
อืม
ค่อยขับรถครับ
เว้ยไปปลดเลข
ชิได้เบิดเบิด
กี่ชมมันบ่หุบแขวเนาะมันก็ซับปกลงแล้วมันได้กระโปง
เจ้าบ่เห็นมันกินเจนกินคาเฟ่มือปุ่นมันพ้องสิเว้าบ่
เพิ่นเฮ็ดได้ได บ่แม่นสิย้านหนเมียบ่จักค่ะ
ข้อยก็เลยบอกว่ามีสติมีสติ
เออพวกเงา
กัดแขวกัดข้างให้แตกยังวะมีสติแน่วะเอาอยู่
เมียเราเจ็ด
จะได้มาสอนใหม่ด้วย แขวมันจะยกช่วงว่า
เฮ้ยเอา
ใช่
เออแล้วแล้วบอกเมียให้มีสติ
เออ
อืม
เออ แล้วเป็นบ่บ่คิดย้านเมียบ่
ว่า
เก็บเศษไม่ใช่
ญาติคนอื่นผู้ที่ญาติ ว่าดีบุกว่าดีแห้ง เพราะว่าค่อยน่ะมันสิ้นแล้ว
จะบีบแห้งโพดยาย เจ็บหรือเจ็บจนสะดุ้งเฮ้ยเพิ่นเจ็บ
เจ็บอะเจ็บในบ่อนน่ะเพิ่นเคยเจ็บนะ
เจ็บน้ำมองนั่นแหละนะมองเคยเจ็บมันแหละนั่นแหละสาบานกับลูกกับหลานแล้วมัน
เออ ผิดคำสาบานบ่ได้สาบานแต่กับลูกกับหลานและสาบานเอากับอีพ่อ
คำสาบานนั่นน่ะ
เจ้าโคตรวงตา ผิดคำสัญญาสาบานผิดขากผิดแหน่ ให้เป็นหยังก็ได้อะจะให้ตาย
ข้าขอยกลับไปอีกอ่ะ
เออบ่จักให้ตายให้เป็น
หมองมันถึกหมองยายเปข่มเราสิสะดุ้งแล้วตึกตึกได้ตึกมันถึกเสร็จหมองเจ็บมันเด้
คำเว้าเฮาน่ะมันศักดิ์สิทธิ์คือหยังนี่นะเว้ยศักดิ์สิทธิ์นำคำเว้าหั้นแหละ <coughs> ยังแต่ถือเลขเด้อมันบ่ทันศักดิ์สิทธิ์นี่ <laughs> รางวัลที่หนึ่งนี่
แม่ครัวกุ้งเอาไปได้ข่าวไว้บ่
โอ้ยกินสิเบิดแหละ
กินสิเบิดเลย
เออ
แซ่บอยู่บ่ไม่เท่าขว
เออก็แซ่บหั้นแหละเนาะ
มันบ่ได้เข้มแต่ว่า
เออเอาแต่เค็มบ่ได้กิน
เออกินมาได้แค่
เจ้าก็เวลาไปกับอีซีน่ะเจ้าก็เบิ่งให้มันแหน่บางเทื่อมันบ่ห้ำเพิงแขวข้างมันเวลาไปหาอันปู่ย่าตายายน่ะ
จนไปซับหัวเขาเลือดเนี่ยย่อย
เออบ่แขวมันสิอันนั้นหั้นนะแขวมันบางเทื่อมันสิมีคราบอิหยังติดนะเจ้าก็ไปเบิ่งให้เมียแล้วก็บอกเมียให้มันสังรวมตัวเองเฮ็ดได้ศพมันบ่หุ้มซั้นนะมันก็อยากหุ้มอยู่มันหนักบ่หุ้มบางเทื่อมันก็พื้นอยู่เนาะ
เบิ่งอยู่
อืม
ดึงศพมันลงก็จะยุ่มๆอยู่มันก็เดะส่งมันไปไสล่ะสีเสือนะมึงนี่
ไป เนี่ยไปบุญไปชิ้นกันเวลาไปกินก็บ่ได้ทิมมันนี่ล่ะ
บ่สิ
อืม
ส่งมันไปทางใดล่ะเสือนะมึงนี่
ถิ่มบ้าบ่เมียมึงถิ่มมันก็ไปถูก
ส่งนะ
เออ
ที่แหละของคนเมาเนาะ
เฮ้ยกูนุ่งกูนุ่งลงไปเลย กูเฮ้อขึ้นนั่นนี่เลยไปแล้วแหละขาดเข้า
โอ้ยหามึงเอ้ย
งให้ลูกบ่เป็นอะไรผมก็พ่อผูกอยู่
แรงไปหาผูกแขนเขาอยู่กับมาแรง
แพงบ่เฮ้ยตัวแพงแล้วอยู่เฮ้ย
ก็แพงอยู่ดอกต้นอย่างง่ายห้วย
น่า นาน
อยากกินลาบบางบ่
ถ้าจะ
น่าจะให้กินลาบ
เที่ยงคืนก็โทรว่า <coughs> อยากก็จะมันอยากบ่คือหมู่เด้ว่าจะแม่นแปรแปดเอ้ยว่าอยากลาบบางอยู่ตลาดดงบาทนี่
ห่วย
ลูกเคยพามาว่าว่าห่วยมาพาไปไหนซะซุยจะว้ายสิไปถิ่มพี่มื้ออื่นบ่ได้พาไปไปได้ว่ะ
อืมมันมีมันก็มีเด้อ
บาทบ่มีก็บ่มีใจไปถามมื้อละ170ตัวน้อยๆหนึง
บ่ได้ถึก
เออตัวสำใดวะว่าขอโทษขอสิตุอนุญาตอย่าเปรียบเทียบใส่โปรตีนโปรมือกว่าโปรตีนหน่อยหนึ่งเฮ้ยของบางเนาะปาโทมาแม่กลับ
บ่ได้โตด
ตาขี่ซื่อๆเพราะว่าไม่แกล้งสิเอ้ยไม่แกล้งไอ้พวกมึงแน่
บ่ได้ บ่ได้ขี่อีกบ่ได้โตดอีก
เอาไม่แกล้งไอ้พวกมึงแน่
แล้วคันให้เงินหนาว
วันเช้าไปแต่ว่าอยู่ดีไม่แห้ง
อืม
ทำด้วย
โอ้ย
แล้วมาแล้ว แล้วมามาแต่นแล้วเหรอต้องปรุงแล้วไปแล้วอะ
ไม่ตั้งกระปุ่นมาหาเสียงกระปุ่นเฮ้ยจะมาใหญ่กันแล้วก็ดอกแท้
อุ๊ย
กระปุ่นอะนะ
เดี๋ยวกูให้มึงเบิ่งเด้อสิกูพูดนะกูให้มึงเบิ่งกูให้มึงเบิ่ง
เป็นกระปุ่นปาก
แต่มันไปซื้อร้านไหน
เป็นกระปุ่นหน้าอันน้องม่วง
อืมเสียงดำมาหลุดถุยเนาะเฮ้ยบักใหญ่
บอกง่ายมึงเบิ่ง
อืม
เดี๋ยว
บานไม่ค่าผู้ขายอโรดบ่
เป็นกระปุ่นน้องม่วง
มันปวดกระโตหรือมันเจ็บบ่อนเคยเจ็บฮะสิถาม
โอ้โหนะของละ
ใช่ดอกเก็บกระโตเจะไปสิได้เห็นน้ำตาเพิ่นยังเหงี่ยงจันเฮ้ยหายอื
โอ้
อ
กูว่าสิเฮ็ดน้ำตาเมียพุ่นเมียสิหายนำ
ยเห็นลูกเห็นเมีย
เออ
บางหม่ำเอาเมื่อชงเด้อว่าใช่
คันสิตายน่ะ
เออเห็นว่าช่างนะ
สั่งลูกสั่งเมีย
ช่างแต่ก่อน
เจ้าหน่อยก็สั่งอยู่ได้อค่ะ
สั่งก็บ่เป็นนั่นแหละสั่งมันนี่ตายเลยก็ของใครเนาะบ่สั่งมันยังคืนมาอยู่
ไขลังอักเสบเฉพาะตอนไปกวดน่ะ
เออ มันอักเสบมันนั่นอิหยังเกาะเขาจะเอิ้นยายแปรก็มีนิ่วอีก
ไข่ยามไรมีแต่เจ็บ กระตนกระโตไข่ยามไรบ่เห็นว่าคือเราไข่วังหาก็ได้
ตั้งแต่อยู่สวนบักโมเลาะสวย
อืมบ่คันเราบ่เว้าอันตามอันน่ะเด้อคันเราบ่อันนั้นเต็มที่แล้วเรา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 สิมักไข้ดอก
มันบ่เต็มที่บ่
เออบ่เต็มที่อันบ่อิ่มพวกนี้มันสิเป็นจั่งซี้เราสิมักไข้เออก็เออก็เออกางเกงในมันเป็นอิหยังอันนี้อิหยังเกาะอิหยังเกาะอื้ออื้อขาด
พี่เอ้ยเอาแขวมาซับประกันแหน่มันว่ามันเจ็บนี่ ประกันกันเจ็บประกันนี่นะนี่เห็นพ่อกับแม่นวดกันประกันเป็นหามันนวดหาย
นะ
เอาแบบไหน
นั่งได้บ่เนี่ย
นะครับเอาแบบไหน
เอาแบบซับแล้วเลือดแตกโลด
บอกให้แก้ออกยังว่ามันบีบยากนะฮะ
เอาออกดูส่งมาใหญ่เอาลงมาลึกๆโอ้หนาวเฮาละฮ้อนนะเดียวนี่นั่นเจ้าบ่ได้จังว่าหนาวพอเอ้ยเพิ่งบอกเอาไปหาหมออยู่บ่
ว่า
หมอเดือนนี่ก็ได้ใกล้ๆนะ
มันบ่ไป
หมอ
หมอเดือนมันแพงกว่าหมอชอบ
เขามีเครื่องเอ็ก